โอเคแล้วครับ ส่งงานกันแล้วฮะ All New d-max สี่ประตูฮะ เริ่มกันเลยฮะ ชุดนี้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ฮะ เริ่มที่แผงประตู หกหกสี่สี่ ฮะ หุ้มหนังสีดำล้วนฮะคันนี้ฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูทั้งคันครับ มี power กาเทีย สี่หกศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับแผงประตูคู่หน้านะครับ ซ้ายและขวาฮะ โอเค ในส่วนของตู้หลังนะครับ เป็นตู้ slot port สิบ นิ้วฮะ แผงหลัง หกหกสี่สี่ นะฮะ power กาเทีย สี่หกศูนย์ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับแผงหลัง หกหก หกหก สี่สี่ สี่สี่ ฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ กาเทียตัวใหญ่ หนึ่งเก้าศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ ทำหน้าที่ขับ sub สิบ นิ้ว หนึ่งห้าหก แม่เหล็กสองก้อนโครงทุกสีฮะ อยู่ในตู้ slot port นะครับ เป็นตู้ไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆว่าในระบบมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็เริ่มที่ Head Unit ลูกค้ามีมาอยู่แล้วนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสามเจ็ด Platinum นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูงานเข้าสายกันหน่อยฮะ งานเข้าสาย เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะฮะ เช็คง่ายๆนะครับ เวลาเกิดอะไรขึ้นดูที่สติกเกอร์ที่แปะไว้เลยนะครับ เอ หนึ่ง จะเป็น Power Amp สี่ Channel นะฮะ อยู่ใต้เบาะนะฮะ เอาไว้ขับแผงประตู เอ สอง แผงหลังนะครับ เอ สาม ขับ sub ฮะ ใบงานเป็นลักษณะนี้ฮะ มีให้ทุกคันนะครับ โอเคนะฮะ มาดูต่อเลยฮะ แผงประตูด้านขวานะฮะ หกหกสี่สี่ ไฟไอซ์บลูสวยงามฮะ นี่ครับ ยืนมองมุมนี้กันบ้างฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบายนะฮะ สำหรับ สิบ นิ้ว นี่ฮะ ลักษณะของตู้ฮะ นี่ Power Amp ตัวเก่งของเราฮะ กาเทียตัวนี้ฮะ สี่หกศูนย์ นะฮะ จุดนี้คุมแผงหลังนะฮะ ที่น้าแจ้งไว้นะฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ นะฮะ ไฟแน่นๆ อิ่มๆนะฮะ กาเทียตัวใหญ่นะฮะ ขับ sub สิบ นิ้วฮะ เป็น sub โครงสีในตู้ slot port นะฮะ อ่า ดูความสูงของตู้ฮะ ต่ำกว่าคอนโซลกลางนะครับ หรือเท้าแขนกลางด้วยนะฮะ โอเค สำหรับใครที่มีความสนใจนะฮะ ที่จะติดตั้งนะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี กทมมากครับ เดินทางไกลจะได้ของดีฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ